ครับ
อย่าเอาเงินไปแจกแต่พระเอกหมอลำเด้อ
เอาครับมื้อนี้พ่อไหวก็อยู่ที่ปู่คำย่าทรัพย์เนาะครับเนาะ
เอาเงินมาเฮ็ดบุญน้ำมือนี้
อ่ามาบ่ทันพิธีบวงสรวงเพิ่นเพิ่นบวงสรวงยามมื้อเช้า
เพื่อที่จะเป็นสถานที่ในการต่อยอดบุญต่อยอดธรรมของเราในวันนี้
ข่าวคาดเคลื่อนครับพ่อไหวเอาข่าวมาคาดเคลื่อนเพิ่นว่าสิบวงสรวงยามมื้อแลงสี่โมงแลงแต่เพิ่นมาเฮ็ดยามมื้อเช้า
มาทำบุญร่วมกันในการซื้อที่ของวัด
อ่าเดี๋ยวเราสิไปถามเวลาการบวงสรวงนะครับเนาะเพิ่นสิบวงสรวง
ซื้อที่ดินถวายวัด
เวลาใดอ่า แล้วเราค่อย
หลายท่านยังไม่เคยเห็นเพราะนี่คือการตั้งต้น
เอ่อเอา เอาเวลาเอาเวลาเอาเนาะครับเนาะกันอันนี้เราก็เบิ่งก่อนิ่ครับ
เร มต้นใหม่ของวัดใหม่ชัยมงคล
มีการ เอ่อวงดนตรีมีหยัง
บ้านดอนกอกตำบลหนองนางคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
อ่า ยามเว้นนะครับเด้อยามมื้อแลงก็สิมีอีกบ่ทางใดก็บ่ไหวก็บ่ฮู้อันนี้ต้องต้องสอบถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิมีหยังบ่ยามมื้อแลง
ย่างเข้ามาแล้ว มาบริจาค
เพราะว่าคนก็ก็ทยอยทยอยมาครับมาเรื่อยๆครับ
บูชาถวายจัตุปัจจัยห้าบาทสิบบาทก็ว่ากัน
มาเรื่อย งวดที่แล้วหมอคิมว่าได้
แล้วจะตักดินใส่ขัน
สองล้านกว่าพุ่นนะครับ เพราะว่าเพิ่น
เท ลงเติมหลุมเติมบ่อให้เต็ม
อ่า เดี๋ยวจะเข้าไปถามคุณพ่อกัน
เพื่อพื้นที่ของนี้สิเป็นพื้นที่บุญของเฮา
เพิ่นได้อีหยัง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ
นะครับอนุโมทนาสา นอกจากบุญพระป่า
ครับ อันนี้เพิ่นกับผู้เพิ่นมาขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะ
กับมีบุญพเหตุ มีบุญสร้างวัดใหม่นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นบุญใหญ่
ขอโชคขอลาภมี มีผู้จุดธูปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้าไปเบิ่งทีหลังเนาะครับเนาะ
ที่เราจะ
เออ
ได้มา
ครับ
ร่วมกันเพราะว่า
เขามาซองมั้งครับว่าได้ตัวไหน
การเอาน้ำมาท่านในพิธีกรโฆษกผู้นั้นก็สีมีชื่อเสียง
สวัสดีครับ
นี่ผู้เพิ่นมาได้
โด่งดัง
อ่าเห็นตัวไหนล่ะครับ
บริจาค
บุญหลายสายยาว
ทาน
ฮะ
ลำรวย
บ่เห็นดิ
รวยรวยเดือดเด้อแม่
ไปเจอบอกที่บ้านมาแล้ว
ถ่ายอยู่เด้อ
เออเออ
เพราะฉะนั้นเรียนเชิญ
เออขอบคุณหลายๆเด้อหลายเด้
ว่าได้เห็นติเอาหาเบิ่ง
น้อง
อพี่น้องเอามา
ครับหาเบิ่ง
แล้ว
อีพ่ออีแม่มา
อันนี้เนาะครับเนาะเฮาก็มา
เรามีหลายจุด
มาทำบุญทำทาน
ถามมานี่เนาะครับเนาะ
หลายที่
เออมาซื้อที่ดิน
ที่เรา
แต่ว่า
วัดซอยกัน
จะได้มา
รู้สึกว่าเห็น
คนละเล็กละน้อยนะครับ
ธูปเป็นงอๆครับธูปเพิ่นจุดไว้เป็นงอๆอยู่
ร่วม
คนละเล็กละหน่อยไป
เดี๋ยวสิเข้ามาเบิ่ง
การทำบุญตักบาตร
หาสายแรงศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนบ้านไกลเลียนเคียง
เดี๋ยวจะเข้าไปสอบถาม นะครับ
เพิ่นว่าการ
นะครับเนาะ
เออ
ทำบุญการทำบุญทำบุญตักบาตรร้อยแปดนี่เรียกได้ว่าอานิสงส์ยิ่งใหญ่
เออมาซอยกันคนละไม้ละมือ บ้านโนนกอกบอกเฮียนใหม่ครับ
เราจะได้เดิน
บอกเฮียนใหม่
บันไดเงินบันไดทอง
เห็นเลขธูปอยู่ด้วยครับ
ขันว่าพึ่งพ่อพึ่งแม่กะจักไปพึ่งไผครับ
บันไดแก้ว ไปพบกับพระสักกา
ขออนุญาตหลายๆนะครับเด้อ
พี่น้อง
อยากขอมาบริจาคสื่อที่ดินซอยกันคนละสิบละห้านะครับ
แล้วเฮา ไปขอพร ขอพรกับปู่คำย่าทรัพย์
ก็ขอบคุณขอบคุณที่ผู้มาบริจาคแล้วนะครับ
ปู่คำย่าทรัพย์ถือว่าเป็นรุกขเทวดาที่ศักดิ์สิทธิ์ขอที่จะมีการตั้งต้นผาป่า
เอ่ออันนี้ก็เลขธูปด้วยครับเด้อ ไม่ใช่แต่เลขธูปก็บ่เห็น
ตั้งต้นกันร้อนท่านเห็นประลับพิธีหมองขาวขาว
โอ้
ง งามมีดอกไม้ประดับประดามีพานใบสีเตรียมพร้อมตกแต่งประดาไว้มองนี้
อ่าเลขธูปเพิ่นจุดไว้นะครับสองสามเจ็ด สองสามเจ็ดครับเด้อ
คืออะไร
สองสามเจ็ด
นี่คือ
อ่า
ลานบุญลานธรรมที่เราจะได้ร่วมกันซื้อดินถมวัด
อยู่ อ่าครับสองสามเจ็ด
ซื้อดินถวายวัด ร่วมกันสร้างวัดใหม่ชัยมงคล มารวมต่อยอดบริจาคสะสมทรัพย์ร่วมกัน
ข้างในก็มีนะครับ อยู่ข้างในก็เป็นเลขตัวเดียวกันนะครับด้านข้างในก็เลขตัวเดียวกัน
การสะสมทรัพย์ออกเงินออมทรัพย์ บริเหตุได้เพียงไปอยู่ธนาคาร
นะครับ ครับ
เราสามารถสะสมทรัพย์ได้
สองเจ็ดเจ็ดสองตัวเดียวกัน
ด้วยกัน ในการงานในงานนี้ อ่อนซ่อนเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต
เพิ่น เพิ่นเริ่มบวงสรวงจังม่วงก่อน
ใจศรัทธา
เพิ่นเริ่มบวงสรวงจังม่วงก่อน
มาร่วมสร้างวัดใหม่
สามโมงเก้านาที
ชัยมงคล
สามโมงเก้านาที
พี่น้อง
จ้า
ครับเอ่อบวงสรวงปู่คำยาทรัพย์อ่าในเวลาสามโมงเก้านาทีนะครับเด้อ
ชาวบ้านเมืองกอก
สามโมงเก้านาทีเป็นเวลาบวงสรวงซึ่งก็
ขอบพระคุณแล้วก็ อนุโมทนาสาธุ
อ่าใกล้เคียงกับเลขธูปกับเลขธูปกับ
อนุโมทนาสาธุ
เป็นสองเจ็ดสามนะครับเนาะ
กับทุกท่านที่นำโรงทานมา
สองเจ็ดสาม คุณยายนั่งอยู่นี่อ่าคุณบวงสรวงเฮ็ดแต่เช้าครับ
ใน งานบุญของเราในวันนี้
ก่อนทุกคน
นายก
มาถึงแล้ว
ก็เลยได้บ้าน
มาอธิษฐาน
เทิดไทยองค์ราชันนะเจ้าค่ะ
กับปู่คำย่าทรัพย์
ได้บ้านได้น้ำได้ไฟมาแล้วก็เลย
ที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อายุกว่าห้าร้อยปี
บ่เล่นเลขบ่เล่นการพนันเลยมีแต่ทำบุญอย่างเดียว
บันดาลโชคลาภที่ถมวัด ซื้อดินถวายวัด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไป
<laughs>
การสร้างวัดใหม่
สวัสดี อ่ะ
การต่อยอด
มา มาบางพี่ดอกค่อยซุ่มกันหลาย
พระพุทธศาสนา
เพิ่นบวงสรวงจักโมง
มาหอดแล้วบริจาค
ยาย
ห้าบาท
เพิ่นบวงสรวงจักโมง
จักเด้อบาท
เอ้าบ่ได้มาท่านเพิ่นบอก
สิบบาท
โอ้ยข่อยกะบ้านนี่ล่ะแต่ว่า
เออ
บวงเข้ามาบ่ท่านเพิ่น
ข่อยมาสาย
เต้เริ่มแต่จักโมง
คือกัน บริจาคแล้ว
เอาคนสวยเนาะคนสวยกับเขากล้องแน่เนาะ
โอ้ยบอกว่าจะมาถ่ายแต่เขาออกกล้องออกกล้อง
ฮะ
ออกล่อพาออกแน่คนสวย
เออ จัก
เจ้าก็ไปนั่งข้างหน้าได้แหม่
ท่านในบูชาดอกไม้ไปคะ
บ่บ่บ่ทันได้บูชาดอก
บ่ญาถ้าแม่ว่างั้นเพิ่นได้สองล้านก็ยังว่า
มีเฮือนกับไว้
เออยังว่า
หักง่าย
เดี๋ยว มื้อเช้านี่เพิ่นบูเอิ้นเพิ่นบวงสรวงจักโมง
ๆมีชื่อเสียงโด่งดัง
เอา สามโมงบ่
ค้าขายร่ำรวยกิจการรุ่งเรือง
สามโม งสิบห้านาทีนี่แหละ
อธิษฐานเอาจากอานิสงส์ในวันนี้
สามโมงสิบห้าบ่
โอ้แต่ลืมแต่ลืมเบิ่งธูปป่ะไปเบิ่งธูปป่ะ
กินโลก
โทรเบิ่งแล้ว
จุดธูปมื้อเช้าบ่แม่นดอกดอกอยู่ผู้เดียวนั่นบ่
แล้ว ได้บุญแล้ว
อยู่ไส
ดอกอยู่ดอกดอกเดียวโอ้
กันแล้ว
ไปเบิ่งแม่
ยแต่
ไปไปไปเบิ่งกันไป
ไปเบิ่งแม่
แต่ไปเบิ่งก่อน
ต่อยอดผลใจบุญ บ้านโนนกอก
ธูปอันนั้นเพิ่นจุดมื้อเช้านะครับนะ
จะได้มาร่วมกันในวันนี้
นี่
นะครับ
ธูปที่เพิ่นจุดมื้อเช้านี่ครับ
มาหอดแล้วนะครับมาหอดแล้ว
เพิ่นบวงสรวงแล้วเพิ่นก็จุดไว้อันอันเดียวอัน
ก่อนที่ไปฟ้อน ไปหมอลองหมอลำ
หนึ่งเจ็ดสองครับหนึ่งเจ็ดสอง
ก่อนที่ไปฟ้อนอาหาร
แต่ว่าอันนี้
ก่อนที่ไปเต้นใส่รถแห่
ก็สิมีคนมาจุดไว้แล้วเนาะครับเนาะนี่ สองสามเจ็ด
ก่อนที่จะไปแจกทิปหมอล
เลขใกล้เคียงกันนะครับเด้อเลขใกล้เคียงกัน
ำมาบริจาคร่วมกัน
หนึ่งเจ็ดสองกับสองสามเจ็ด
มาบูชาดินถวายวัด เรา
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันครับ
อยากจะใช้คำว่า บูชาดินถวายวัด
อันนั้น อันนั้นเพิ่นเพิ่นบวงสรวงมื้อเช้านี่เพิ่นจุดได้ครับ
เพราะดินนี่ถือว่าเราได้บูชาพระแม่ธรณี
เพิ่นบวงสรวงมื้อเช้านี่ อ่าบวงสรวงเวลาสามโมงเก้านาทีนะครับเด้อ
เพื่อที่จะถวายวัด
สามโมงเก้านาที
เป็นพื้นที่ที่เราจะได้
อ่าตามที่คุณยายบอกเพิ่นจำได้เนาะ
มา
เอา
ทำกิจกรรม
เอาครับ
ทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน
อ่าที่ปู่คำยาทรัพย์เนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็ไปสอบถามกันครับว่าเพิ่นได้ตัวใดเนี่ย
ครับขอบคุณครับ นะครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้ว
สวัสดีครับ มาจากบ้านไหนครับ
อยู่หลักแปดจ้ะ
อยู่หลักแปดโอ้อยู่ใกล้ๆน้ำกันตัวได้เราบ่ได้แต่ว่า
ได้ละ
ตัวไหนล่ะ
วันนี้มหรสพทุกงาน
สามหาใส่ละใส่ละสี่เบื้องเนี้ย
อ่อนซ่อนบานนี้
ย่าให้แล้วย่าให้
เนี่ยให้แล้วสามหามาสั่นครับ
ใจเพิ่นบ่พ่อ วัดม่วนสถาน
โอ้ยใส่เลขสามใส่เลขห้า
ศูนย์เมืองฝากที่ในแผนกก็ขุนศูนย์กำลังพ้นไปเฮ็ดบุญกับอาซอย
เลขห้าเลขสาม
เลขห้าเลขสามมาสั่นครับ
นะครับพ่อแม่พี่น้อง
ใส่ละครับ
ย่าเพิ่นให้แล้วเด้อ
มหรสพทุกงาน้เบิดมือเบิด
โอ หาสามยาหายแล้วมาสั่นครับหายแล้ว
ทางอำเภอว่าตอนนี้
ซึ่งตัวเดียวก็เป็นที่พ่อไหวมามือแรกนะครับน้องมาได้หาสามสามหาที่บ่าวเสี่ยงเพิ่น
กำลัง
ลูกกับแป้งกับเมียเพิ่นนะครับได้หาสามสา
ก่อนกับแป้งอยู่
แนมตรงไปเลยทั้งด้านตะวันออกเลยมีเต็นท์มีเต็นท์อยู่เฮิงเต็นท์นี่ต้องเป็นมีหยัง
มหา ซึ่งเมื่อนั้นพ่อไหวกับจุดธูปได้สองหานะครับเด้อ สองหาหาสอง
ลงท่านลงท่านมา
อ่าเวลา เวลาที่บวงสรวงเป็นเวลา
เอาละเขียนรถไปเลย
อ่าสามโมงเก้านาทีนะครับเด้อสามโมงเก้านาที
อย่าลืมเลขธูปด้วยครับเด้อ
เป็นเวลาบวงสรวงเพิ่นเด้อครับ
เลขธูปแล้วก็ทั้ง
พ่อไหว
ข้าบอข้าบอ
เลขเวลาทั้งเลขพอไหวอัน
ตัวนี้
มานะครับมันเป็นตัวเดียวกันเด้อ
รถคันนี้
ผู้คำยาทรัพย์เขาเด้อครับ
ครับ เอ่อเลขที่มาเอานี่ผู้
ไป
บวงสรวงสามโมงเก้านาทีสามเก้าเก้าสามนะครับเนาะ
ใดก็เห็นคล้ายๆกันเบิดทุกคนครับ เบิ่งฟังผู้ใดเว้าก็คือกันครับเห็นคล้ายๆกันเบิด
รถกล้องกล้อง
นะครับเนาะ
รถ
ว่าเลขที่
รถคันนั้นเหรอคันที่เขาไปเฮ็ดลงทางนี่ไปบ่ได้เนี่ยคันเนี่ย
จุดธูป อันแรกที่สุดนั่นนะครับพอไหวสิได้
สามโมง
ตามพ่อไปนะครับเด้อพอไหวสิไปถาม
แล้วก็ เอาครับ
บอกเขา
สำหรับ
ผู้ซอยนะ
จะเคลื่อน
คลิปนี้
ครับผู้ใดพอ
ไว้นะ
ก็ให้มีโชคลาภทุกคนนะครับเด้อ
ผู้ซอยครับอ่า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว